เพราะว่ายังไงแบบก็มีเขาอยู่แล้วไงอะไรอย่างเงี้ย
เราถึงพูดไป
อ๋อค้างเหรอ
ใช่ มันมีเธอ
อืม
อันนี้คือย้ำย้ำเหมือนกันว่า
นะ เนี่ย
ไม่ใช่
เนี่ยนี่
เธอแน่ใจอันนี้จะเล่นอันนี้จะหนักเล่นมันเยอะ
มันจะไม่เหมือนกัน
ฉันแน่ใจ
พี่ก็ยังคง ได้
แต่ถ้านี่ครูนี้อ่านมาให้อ่ะ
มาก็ช้า
แต่เราฟังที่คุณนิด
ลองพูดไปเลยนะ
โอ้อันนี้ยากจังเลยอ่ะ
ของครูนี้ยังง่ายกว่าแต่ว่าครูไก่สอนไม่ไป
สีดำ
ชื่อหา
นี่จากไปเราไม่หายไปเลย
ก็เดี๋ยวมันก็ช้า
นี่
อ่ะ
ได้ได้
ก็อ่านตามนี้เลยค่ะ
ก็ต่อวันวันที่คือเขาถามมันว่าเล่าเล่า วันแม่ วันแม่วันแม่เขาให้เล่าแบบว่าเนี่ย เนี่ยแบบเนี้ยเราไม่ได้แบบจำเป็นต้องพูดเนี่ย เฮ้ยทะเลทะเลที่เราเห็นมันสีดำมันมืด
อันนี้ยากกว่าเขาว่า
ยากมาก
เพราะว่าเขาฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่มุกมุกแต่จังหวะไม่ถูกแน่นอน
ใช่
ฉันก็มีเธอ
แต่คือเขาฟังเขาฟังตัวต้นฉบับมาตลอดไงแล้วแบบ
แล้วครูว่า
ครูไก่อันนี้อันนี้อันนี้
แต่แล้วมันก็ยังมีความอบอุ่นของเราสองคนที่
คือมันแบบเหมือนเหมือนที่ครูบอกเลยแค่เขาอะแค่เขาอะก๊อปปี้โน้ตตัวเนี้ยมาร้องตรงท่อนที่มันเป็นเนี้ยไม่ได้เข้าใจไหมนั่นแหละมันก็เลยไม่ได้
เข้าใจนะ
โอ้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 
โอ้
ประมาณเนี้ย โอ้ โอ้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 
มันจะมีแค่
โอ้โอ้โอ้
แล้ว
มา
โอ้โอ้
ไม่รู้แล้วแต่
หนาวแต่
โอ้โอ้
มีเรา
โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวจดก่อนจดไว้ก่อน
อันนี้ครบทุกตัว
ครบป่ะพี่
แล้วแต่น้องเลย อ่า อยู่ใต้ปลอดภัยขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในรถมา
รู้รู้ปะเนี่ยว่า น้ำหนักขึ้นเดือนอะไร รู้ปะเนี่ยน้ำหนักขึ้น
ตัวนี้ปะ
กินไปเลยพี่อย่าไปกลัว
สาวได้มาพบกันในคืนแล้วลาน คนเหงาย่อมเข้าใจคน
เหงาสายตาเศร้าๆส่ง
save
ไปทักทายกันพี่อย่าร้องดังมากนะ
โอเค
คือพี่เป็นคนผู้ชายเสียงโทนสูงไง แล้วแบบว่าผู้หญิงอย่างกันก็ลำบาก
กลับมา
อ้าวถ้าเริ่มไง
feel เดียวกัน
ยังไง
ตอนร้องบางทีจันรู้สึกหงิดหงิดเอ้ยตอนที่อยู่เมื่อกี้ไงมันรู้สึกแบบคือพี่เศร้ามากอะตาพี่เศร้ามากเออแล้วเราก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงไงเออมันเศร้าแบบ
อันนี้กี่ทีอ่ะ
feel feel เพลงตอนแรกที่ซ้อมตรงนี้มันไม่ได้เศร้าอะไรขนาด
ก็เหมือนกัน
คือตอนแรกแต่ก็แบบ คือถ้าพี่เศร้ามากแต่ก็แบบเธอแน่ใจแล้วพี่ก็ แบบเธอแน่ใจแต่พี่ก็ยังมีสายตาว่างเปล่าไงคือตอนแรกแต่ก็คือแบบเธอแน่ใจฉันแน่ใจ แล้วยังมีสายตาฉันแน่ใจอะไรเงี้ยอาจจะแบบเออยิ้มถ้า
คิวอะไรไหม
ส่วนใหญ่อะคนมันจะเป็นแบบว่า ถ้าคนถ้าคนยิ้มมันก็ยิ้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะถ้าจันยิ้มอย่างเงี้ยพี่ก็ยิ้ม มันก็แบบเออยิ้มยิ้มด้วยกันยิ้มด้วยกัน
เอาเป็นเอาจำอันนี้ไว้แล้วกันแต่ได้คือเหมือนเป็นบททดสอบเฉยๆแบบให้เราให้เราตีความมันได้วันนี้ทำไมนับต่อไหม
เดี๋ยวนี้ลองไปคิดเดี๋ยวจันลองไปคิด อันนี้เจอเจนเขียนคำไว้เมื่อเช้าจันจะเขียนว่าอะไร
ตัวล่างอ่ะมุกจำได้
ก็จันก็ลอง ตีมันก็ได้ตีความมันเดี๋ยว
เพราะว่าผู้หญิงกับผู้ชายมันคนละความคิดกันด้วยอะ บางไม้ไม้แบบจันอาจมีพี่อาจไม่มีอะไรเงี้ยหรือว่าพี่อาจมีจันไม่มี ค่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแลกเปลี่ยน กัน
ว่าหิวนี่ไม่ได้ว่ะ
หิว
กินแล้วอยากกิน
อยู่ใส่น้องความหัก
ถ้าเขาร้องผิด
ความเหงาเป็นกูบอกว่า เขาเปิดอยู่นะ
ขอชิมหน่อยดิ ขอผักกูด
จะพูดคิวเลยดีกว่าสามทีมุก
ความเหงาเป็นกูบอกว่าลบ
นั่นกินอะไรวะ
โอ้โอ้โอ้
เอาปะ
เอาไงเราขึ้นกับหนูไหม ใช่ไหม
พี่ ประเด็น เป็นดีคำเดียว
เล่นใหญ่นะครับ
ไง
พร้อมยัง
รอพี่เนี่ย
สามนาทีอันนี้ก่อน
พริกเหรอ
ไม่รู้
ไม่ใช่ของ
เอาใหม่มุกต้องร้องด้วยไหมจำไม่ได้
พี่โอ้โอ้
อันนี้อันนี้พี่อันนี้อันนี้
โอเค
โอ้ โอ้โอ้ โอ้
ห้าตัวห้าตัวหลังอีกไม่อันนี้อันนี้ไง
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
อันนี้ไม่มีแค่นั้น
มีมี
โอ้โอ้
มีสี่ตัว
โอ้โอ้
เออแล้วก็โอ้ ตัวที่มัน ad-lib ลง
แล้วก็เนี่ยนะ
โอ้
โอ้โอ้
ห้าตัว
โอ้โอ้
แล้วก็เขียนลูกศรลง โอ้แล้วก็เขียนไว้ด้วยว่า ad-lib ติดกันแล้วจะจำได้ โอ้
เขียนอย่างนี้จนจำไม่ได้
อ่าแล้วก็โอ้
อันเนี้ย
สิบสามทีนับไปเลยมันจะร้องอย่างนี้โอ้ โอ้ สิบสามที
ให้ตายเถอะ
โอ้โหอันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวพี่แม็กขึ้น
อันนี้ได้ละลองลองร้องเล่นๆดู
เดี๋ยวเอาไปอุ่นให้ใหม่พี่
โหแม็กยากว่ะกี่ข้อนะแล้วก็ของจริงเลยอะ
พอแล้วยังยัง
มาลองฟังดูว่ามันมันมันใช่หรือเปล่าเดี๋ยวลองให้ฟัง
โอเคแล้ว
โอ้ โอ้ อ๋อไม่มี
พี่ลองฟังกับต้นฉบับดีกว่า
ได้ เร็วมากอ่ะ
เขาเป็นคอหมอนลำอ่ะพี่ อยู่ใส่น้องความหัก
ทำได้ป่ะมุกทำได้ป่ะโอ้ แบบ เหมือนเอ็นแดงอ่ะ
พี่ดูเลือกดูลูลูกกระเดือกพี่ด้วย
มันต้องอย่างเงี้ย
ก็แบบ
อาจจะ ช้าลงหน่อยก็ได้
ในนี้มันเร็วมากเลยคิว
ตัดครึ่งนึงไงพี่
ต้องไม่รู้ไงไม่รู้ว่ามุกจำอะไรได้ต้องดูด้วย
อันนี้คือตอนท้ายเลย
เพราะเมื่อกี้เราก็ตกใจเหมือนกันเจอลายนี้โอ้ย
ไม่ไม่ค่อย โอ้
เอาแบบนี้เลย
ต้นฉบับมันเร็วอย่างนี้เหรอ
โอ้โอ้โอ้
นี่ต้นฉบับ
ไหนขอลองฟังหน่อย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ อุ้ยอุ้ยจะจะอุ้ยลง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 ยังไงมันล่วง อุ้ยเราจะเอามาดูเฉยๆไม่เป็นไรเพียโลกไม่เห็นอะคนละครึ่ง
แล้วลายมันทับซ้อนข้างในอ่ะเข้าใจป่ะ
ไปไปเว็บใหม่
นี่
ไปฉีกมาแล้วไปเว็บใหม่
เฮ้ยทำไมอ่ะ
พี่ได้กินแล้วลูกอีกใช่ไหม
เป็นจังใดละน้องความหัก
ไม่
ไม่ได้กินแค่ชิ้นปอน
เป็นจังใดละน้องความ
เอาเอาลำโพงมาเปิดตรงนี้กัน
ไม่หอมไม่พอคิดหอดแล้วเนื้อใจ
ลำโพงเรา
ตั้งเนื้อวันสิมามันมาไม้และตั้งตาตั้งตา
แล้วก็เปิดเปิดเอาสายแจ็คมาเสียบเปิดตรงนี้
ลืมกีตาร์แล้วว่า
ไม่ใช่ไหมเหรอ
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้
จะดีเหรอ
ประเด็นคือลายประสานลายประสานอันเดียวเลย
ช่วยน้องใช้ไมค์เหอะน้องมันฟังเสียงไม่
อยากใช้ไมค์เหรอ
พี่น้องฟังได้ไหม
ชัดอ่ะ
ให้เราร้องอ่ะ
ไม่รู้ดิ
น้องไม่อยู่ก็ได้เดี๋ยวเขาขอนี้ก่อน
ใช้ไมค์เหรอพี่
นั่นนะ
เอางี้ เราพักลองเหรอ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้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 
พี่เมย์คนแม่นนะเขาว่าแบบแม่น
ประมาณนี้แหละเดี๋ยว
เขาแบบ
มีมีแบบว่าที่ไม่มีเสียงร้องป่ะ เดี๋ยวลองร้องให้ฟัง แล้วเดี๋ยวอัดอัดเป็น เออ ได้ยัง
ไปเลย
ยังไม่ทำอะไรแบบ พี่ไม่กินเขากินเองก็ได้มันแค่ตกเองอะ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้
คือมุกหันมันร้องเร็วเลยพี่
เรารู้แล้ววิธีการก็คือมุกต้องทำไงก็ได้ให้มัน เริ่มถูกและปิดถูก นะนะแต่ลองฟังนะหนึ่งรอบ อ้าว
เมื่อไหร่พี่จะกินเสร็จนี่จะรอซ้อมนะเนี่ย
มันยาก ยากจริงๆแต่มุกต้องทำได้เชื่อดิ
ป้าพี่
ไม่ร้องหน้าหน่อยถือว่าถ้าจะร้องอะร้อง ตรงอื่นอย่าเพิ่ง
ก็พี่แกจะร้องตรงเนี้ยไง
พี่ฮอกินอยู่ประมาณเขาไม่ได้
เอาใหม่มุกมาฟังก่อน
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้
ทำไมมันเหลือชิ้นครึ่ง คือ what happened
บอกเลยว่าอุ่นซองใหม่ให้เลยนะพี่คิว
โอ้โหจริงเหรอ
อ๋ออุ่นซองใหม่ให้แล้วเหลือแค่นี้คืออะไร
คืออะไรล่ะ
คืออะไรใครกินพี่แม็ก
นี่ ไม่เดี๋ยวอ้วน
เดี๋ยวเขานะเดี๋ยวเขามุกอ้วนนะ
ห่วง
มามุกมาอีก
ห่วงคิวอ้วน
อีกห้ารอบแล้วเดี๋ยวเราซ้อมกันแล้วกันให้ก่อนแล้วเดี๋ยวท้องเหงาเหงาต่อแล้วเลย อย่าลืมนะตัวหลังลงปุ๊บติดยาวเลยนะ
โอ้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  โอ้โอ้ โอ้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 
นี่ได้แล้วแต่แค่ต้องไปมีเสียงหน่อยแล้วก็ฝึกอีกนิดหน่อย สำเนียงมันอ่ะ
อร่อยอร่อย
โอ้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 
ไม่แบบว่าแย่งจริงเลย
โอ้ โอ้ โอ้
วาดเหมือนป่ะ ปีโน่
อะไรตบมืออะไรทำไม
อะไรนะวาดเหมือน
ขึ้นแล้วมา
ปีโน่ใช่ไหม
โอ้ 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 โอ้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 
จังหวะมันลงเนี่ยมันไม่มีปัญหาแล้วเว้ย เหลือแค่มุกต้องมาทำเสียงนะให้ได้
ไปมุก
เดี๋ยวพี่เหลืออีกอันนึง
มองไปเมื่อกี้มองไป คอยดูพี่กุ้งด่า เขาอะ
โอ้โอ้ที่จริงอะร้องอันนี้เหมือนเดิมก็ได้แต่ว่าครูบอกว่าร้องแค่อันนี้แต่หมายถึงว่า แค่แบบ อาจจะนี่มันโอ้โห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 อะไรแบบเนี้ยหนูก็ไม่ค่อยเข้าใจอะหนูไม่ค่อยเข้าใจภาษาดนตรี
เมื่อกี้ท่อนแรกได้แล้วใช่ไหมไปท่อนจบก่อน
โอเค
ท่อนจบเป็นยังไงท่อนกลางนี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม็กมันมันช่วยได้อยู่แล้ว
ฮะ
เพราะพรุ่งนี้จะเอาตรงนี้ให้หมดเลยไม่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 ทัน
โอเคท่อนจบเลย
เออท่อนจบก่อน
โอ้โหโอ้โหโอ้เหมือนกันคล้ายๆกัน
จบตัดออกเลย
มีเปิดปะเอ่อ
แต่กินอีกอ่ะ กินอย่างอื่นแล้วพี่
แล้วแต่มุกก็แล้วแต่ พี่พูดอะไรไม่ได้มาก
มันเครียดที่มันเครียดมันเครียดจริงๆนะ
อ่ามุกวิ่งบ่อย มุกเหงื่อออกง่าย มันขอผ่าน
เออมุกเหงื่อออกมากมากแล้วตัวเหม็นมากเลย
ตบนะ
เหม็นเปรี้ยววะ
โอ้โห
จบเลยเหรอ
อันนี้เห็นตอนเต้นมาแล้วมั้ยล่ะโอ้โห
เออทำไมแม็กไม่ได้กิน
มีพี่คิวอะไรคนเดียว
โอเคมัน overacting
เออ
เหงื่อเยอะแบบโอ้โห
ไหนร้องร้องพร้อม
โอ้โห ที่จริงเหรอ โอ้ โอ้ อ๋อลืมลืมลืม
โหมันเหมือนอ่ะมีโออ่ะ
พี่เห็น มันเหมือนเดิม
ถ้าเหมือนน้องมีโอ
ไม่เหมือน ไม่เหมือนกับสักคันตั้งแต่วาดมาจริง แล้วการเอกลักษณ์
มีหลายรุ่นใช่ไหม
อันนี้เขาเรียกว่าแนวโอสคูลครับผม
มันจะคล้ายๆกันอ่ะ
อยากเห็นบิ๊กไบค์อ่ะ
ฮะ
อยากเห็นบิ๊กไบค์
ไม่ขายเว้ย
อ่ะฮะอยากเห็นบิ๊กไบค์อ่ะ
มันคนละอันใช่ไหม
อยากเห็นบิ๊กไบค์โอ้บิ๊กไบค์วาดไม่เป็นนะจริง
ยังไงเดี๋ยวไปเจอ
มันคนละอันใช่ไหมพี่
ไม่ใช่นะทดลอง
นั่นไส้กรอกไป เอารุ่นอะไรบิ๊กไบค์อ่ะดูกติไหม
ได้หมดอ่ะ
ใส่นอความหัก
นะ ตะวันละแดง
ไม่นั่งฝั่งนี้
ยังไง
ยากตรงไหนวะ
แม็กเคยมียากินของเขาเออมียาทั้งสองชนิด
พี่ห้องวอยบ้างครับ
ไม่รู้มาจากห้องแดน ห้องแดนว่าง
มีไหมปะ
มีไหมไม่มีมั้ง
เอาแบบพี่อยากกินอะไรเอาไป
อะไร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 มุก
กินเองก็ได้ไม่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 สน
น้องมุกคนละครึ่ง
มุกยังไม่นอนใช่ไหม
ไม่ร้อน
น้องมุกคนละครึ่ง
ไปปอนคือปะ
เออฉายาได้จริงอ่ะ น้องมุกคนละครึ่งอ่าพี่กินชิ้นนึงครับ
ไม่ไป ไปไม่ไป ผมไม่ไป ผมไม่ไป
ไปไหนกาลกันเหรอ ไปช่วยดูกาลกันเหรอ
ครับตู้มาไหม
อ๋อเหรอ
ปักห้องไว้
เนี่ยได้ที่ภาพคิวคนเดียวอ่ะ
ปอนมาก่อนนะปอนมาเรื่อยๆผมไม่ไป
น้ำน้ำไม่อาบน้ำก่อนนะ
โลกว่า
เดี๋ยวทำไหมเนี่ย
ผมไม่ไปพี่แม็กกินอาบน้ำหน่อยวะ
ผมไม่ไป
เรื่องของคุณ คุณไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตผมทำเรื่องของคุณ สวยๆน้อง
อิ่มมากเลย
ไปคุณคิว ไปเฮ้
เราจะไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะ
จะอาบเหมือนกันนะ อืม
แต่
อาบน้ำบอกเขามาเขียน
อาบน้ำออกมาซ้อม
คนป่วยที่ก็ต้องกินข้าวแล้วก็กินยา